สวัสดีครับผมมอสนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวบะหมี่เป็ดย่างครับจากฟินโต นี่นะครับผมชอบแพ็กเกจมากสวยมากเลยนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง โอ้โหแบบน่ากินมากครับหน้าตานี่โอเคสีสันน่ากินมากคือไม่มีอะไรพูดมากครับผมหิวมากครับตอนนี้นี่ครับน้ำจิ้มมันน้ำราดน้ำซอสมันโอเค นี่นะครับน้ำซอสราดของบะหมี่เป็ดย่างดูแบบราดเลยนะครับหมดเลยโอเคโอ้ลืมครับผมลืม กินข้าวต้องกินน้ำ กินก่อนเลย โอเคเริ่มเลยต้องคนก่อนนะอันดับแรก นี่นะครับ ดูเป็ดเขาซะก่อนเป็ดแบบ สีน่ากินมากอะ ดูครับ ผมลองเป็ดก่อนเลย อร่อยดีนะครับเนี่ยครับเป็ดเขา อร่อยผมเป็นคนชอบกินบะหมี่อยู่แล้วผมก็คิดว่ามันอร่อยแหละ ผมกินเลย ผมหิวมาก เส้นมันแบบอร่อยอ่ะผมชอบเรามาลองเส้นเข้ากันนะครับ เส้นมันแบบ อร่อยอ่ะมันผมชอบบะหมี่อย่างนี้อยู่แล้วเส้นมันแบบเล็กๆดีนะอันนี้ผักกวางตุ้ง กำลังดีครับผัก เมนูนี้ผมแนะนำเลย อร่อยมาก โอเคนะครับสำหรับวันนี้เมนูบะหมี่เป็ดย่างคือแบบว่าเส้นเหนียวนุ่มมากเป็ดอร่อยแล้วก็ผักกำลังดีเลยฮะตอนนี้ก็ใครสนใจที่อยากจะสั่งเมนูนี้ได้ก็โทรไปได้ที่เบอร์ 062-198-2888 นะครับหรือแอดไลน์ได้ที่ ฟินโต FINTOH นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปทานต่อแล้วพบกันใหม่ครับกับเมนูหน้าขอบคุณครับ